สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับพบพ้อกันในคลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อเนาะครับเนาะ ข้อมูลแนวทางของตัวเลขครับจากหลายสำนักหลายอาจารย์ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเนาะครับพี่น้องเนาะ ข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองครับพี่น้องครับ อี พี ที่สองเนาะพี่น้องครับกสิมีแนวทางของแอดลิขิตครับแอดเทพแนวทางของอาจารย์สมชัยของธนกิจ แนวทางของแอดต่อครับแอดการแอดพัชมนแอดปีชา แนวทางของนกน้ำโชคแอดนิกรอาจารย์นอตตี้ครับพี่น้องครับ ครับอีกจากหลายสำนักหลายอาจารย์ สิมาอัปเดตพี่น้องได้รับชมในคลิปนี้คือเก่าเนาะครับเนาะ มาเริ่มกันที่ข้อมูลใบแรกครับพี่น้องครับ ข้อมูลใบแรกนี่เป็นแนวทางสิบบนครับสิบบน ของแอด ชวโรด เพิ่นให้มาสามห้าเจ็ดครับแล้วก็สี่หกแปดเนาะ กับเบิ่งใบเซฟใบเด้อครับเด้อ ใบนี้แนวทางเลขเด่นครับพี่น้องครับ เด่นของแอดนาเพิ่นให้แปดกับเก้าครับพี่น้องครับ ถ้าขึ้นมาขึ้นชอบก็แคปหน้าจอครับพี่น้อง ส่วนข้อมูลแนวทางของอาจารย์คนบนฟ้าพารวยครับพี่น้องเพิ่นว่าหลักร้อยเนาะ หลักร้อยเพิ่นให้ศูนย์เก้าสี่หนึ่งครับแล้วก็เจ็ดสาม หกสองครับพี่น้องครับ หลักร้อยคนบนฟ้า ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของอาจารย์นอตตี้ครับ เพิ่นให้เด่นแปดครับมีแปดสองเจ็ดสองแปดห้า แล้วก็เพิ่นเน้นให้เม็ดเดียวแปดเจ็ดเจ็ดแปดครับสามโต แปดเจ็ดสองแปดเจ็ดห้าครับพี่น้องครับ มูลแนวทางของ อาจารย์นอตตี้ครับพี่น้อง ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของแอดนิกรครับ แอดนิกรเพิ่นให้เด่นหาครับพี่น้องมีหาเจ็ดหาแปดเจ็ดแปด ลากาสามตัวครับแปดห้าเจ็ด เจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดแปดครับ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางนกน้ำโชคครับพี่น้อง เพิ่นให้มาแปดห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดสามตัวเจ็ดแปดห้าครับ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางแอดปีชาครับพี่น้อง เพราะในวิ่งลูดหาครับข้อมูลของอาจารย์เพิ่นขออนุญาตบ่อ่านเด้อครับเด้อ แคปหน้าจอเสียบข้อมูลไว้ครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางแอดพัชมนครับ ไปชุดสองตัวล่าง เพิ่นให้เด่นเก้าลูดเก้าครับมีเก้าสี่เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าหกเก้าแปดเก้าเก้า สองตัวล่างครับพี่น้องครับของแอดพัชมน ใบนี้แนวทางแอดการครับ แอดการการจนดิต เพิ่นให้เด่นหกครับมีหกแปด เจ็ดแปด หกเจ็ดแปดหกเจ็ดครับ ใบนี้แนวทางแอดต่อครับพี่น้อง แอดต่อเพิ่นให้เด่นหนึ่งกับเก้ามีหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสามเก้าสาม หนึ่งแปดเก้าแปด ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางสองตัวบนล่างครับของอาจารย์สมชัยของธนกิจ ก็มีสามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ครับ เพิ่นให้มาหลักร้อยที่หนึ่งสามห้าพี่น้อง ข้อมูลชุดนี้เพิ่นว่าแนวทางบนครับพี่น้องครับ แนวทางบนของอาจารย์สมชัยของธนกิจ เพิ่นให้มาสามแปด สาม เก้า ห้าแปด ห้าเก้าครับ เพิ่นว่าแนวทางบนเนาะพี่น้องเนาะ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางแอดเทพครับ แอดเทพนี่เพิ่นให้ห้าเก้าสี่ศูนย์สามห้า สองตัวก็มีเก้าสี่สามห้าห้าเก้าครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของ แอดเทพ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางแอดลิขิตครับพี่น้องครับ แอดลิขิตนี่เพิ่นให้มาเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามครับพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของแอดลิขิตปิดไทย คลิปนี้เนาะครับพี่น้องเนาะกับข้อมูลของแอดลิขิตครับ ครับพี่น้องครับสำหรับข้อมูลแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ ที่บ่าวกระโดดมานำเสนอพี่น้องได้รับชมก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ขอบคุณข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ครับที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องบ่าวกระโดน ก็ขอพี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแรงครับผมรักษาสุขภาพกันนำพบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ่าวกระโดนลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ